ចាក់បញ្ឆេវចាក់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 បញ្ឆេវ
รีบเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เปิดให้ช็อปแล้วหลังจากปิดเติมสต็อกมาถึง 7 วันเต็ม ขนทัพสินค้ามาให้เลือกช็อปเพียบ ทั้งของเล็กของใหญ่เริ่มต้นเพียง 290 บาทเท่านั้น เยอะใหญ่จุใจสมคำรอคอย ครบครันมีทั้งตู้เย็น เครื่องซักผ้า หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟ เตาแม่เหล็ก แอร์ อุปกรณ์อื่นๆอีกเพียบ มีให้เลือกทั้งสินค้าตัวโชว์และสินค้าตัวใหม่บอกเลยว่าลดฉ่ำทุกอย่างแน่นอน ใครกำลังมองหาสินค้าราคาดีๆช็อปส่งท้ายปีแบบนี้มาที่นี่เลย ตรงปกราคาไม่จกตาแน่นอน นอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว แล้วก็มีอุปกรณ์สุขภัณฑ์ สินค้าสแตนเลส ในราคาที่คุณต้องว้าว มาก่อนคุ้มค่าก่อนแน่นอน มาช็อปได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่ม มีที่จอดรถ ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 35 แล้วพบกันนะคะ